สวัสดีครับการเกิดขึ้นแล้วก็การดำรงอยู่ของอารยธรรมมนุษย์มันก็มีวัฏจักรของมันนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติสิ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆในหน้าประวัติศาสตร์ก็คือสงครามนะครับซึ่งก็มักจะถูกบันทึกไว้เผ่านั้นรบเผ่านี้เผ่านี้รบเผ่านั้นแย่งชิงพื้นที่กันทำสงครามแย่งชิงพื้นที่ทำกินเพื่อความมั่นคงของอาณาจักรอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับแต่ก็มีไม่น้อยในหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยที่ทำสงครามก็เพื่อประกาศอำนาจขยายพื้นที่เกินความจำเป็นต้องการเอาชนะและไม่ต้องหาเหตุผลอะไรมารองรับนะครับอยากเป็นผู้ยิ่งใหญ่สนองความต้องการของผู้นำอันนี้มันเป็นค่านิยมที่น่ารังเกียจมากสร้างความเดือดร้อนสูญเสียให้กับคนที่จำนวนมากนะครับแล้วผู้ยิ่งใหญ่ที่สร้างความเดือดร้อนเหล่านี้เนี่ยอันนี้ก็ได้รับการยกย่องเชิดชูเยี่ยงวีรบุรุษนะครับบางคนนี่เป็นมหาราชบางคนเป็นผู้พิชิตไม่ว่าจะเป็นเจงกิสข่านอเล็กซานเดอร์มหาราชหรือว่าผู้ชนะสิบทิศปุเรงนองเสียงเสียวมีเมียวเสียวหามบดีศรีปุระอุตมะมหาโพธิ์ศรีโคตบอง มุมหนึ่งก็คือผู้ยิ่งใหญ่มุมหนึ่งก็คืออาชญากรสงครามนะครับแล้วแต่มุมมองแล้วก็วิจารณญาณอันนี้รวมถึงการเลือกข้างด้วยนะครับบางทีเราไม่ใช่ผู้เดือดร้อนโดยตรงเนี่ยเราอาจจะยกย่องเจงกิสข่านอาจจะยกย่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับแต่ว่ามองในมุมผู้ได้รับผลกระทบที่กองทัพเหล่านี้เนี่ยมาบดขยี้เด็กผู้หญิงคนชราถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมก็เพียงเพื่อต้องการเอาชนะดินแดนแล้วก็กลับไปนะครับให้คนเขียนประวัติให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่สรรเสริญเยินยอกันไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับแต่มันก็คือกฎของสงครามที่ไม่รู้ว่าใครเขียนขึ้นที่ผู้แพ้เนี่ยไม่มีสิทธิ์พูดหรือว่าเรียกร้องอะไรทั้งนั้นนะครับสงครามในอดีตส่งผลต่อประวัติศาสตร์โลกนี้มากมายและมันก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันนะครับ เรื่องราวของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็เป็นผลพวงมาจากสงครามในอดีตนะครับที่คนส่วนมากเนี่ยเลือกที่จะพูดถึงเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาไม่ค่อยมีใครในพูดถึงเรื่องราวก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงที่ออตโตมันเข้ามาครอบครองหรือว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าเป็นช่วงที่โรมันนี้เข้ามานะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเนี่ยกฎของสงครามก็ยังเป็นกฎของสงครามผู้ชนะเท่านั้นที่จะอยู่รอดนะครับ เหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ปะทุขึ้นเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไปซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าข้างใครนะครับวันนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่าอิสราเอลมีการโจมตีฉนวนกาซาหนักที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับเป้าหมายก็คืออาคารบัญชาการต่างๆของกลุ่มฮามาสเสียหายอย่างหนักทีเดียวนะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการงานนี้กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินมากกว่า ห้าสิบ ลำเข้ามาโจมตีในฉนวนกาซาใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับในการโจมตีอาคารของฮามาสรวมถึงทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่มีความยาวมากกว่า สิบห้า กิโลเมตรด้วยนะครับรวมถึงการโจมตีที่พักของผู้บัญชาการของกลุ่มฮามาสด้วย นอกจากการโจมตีทางอากาศแล้วนะครับ อิสราเอลยังยิงปืนใหญ่เนี่ยทำลายเป้าหมายด้วย ตั้งแต่ที่เริ่มมีการปะทะกันมา อิสราเอลระบุว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยมีการยิงจรวดเข้าไปในเขตของอิสราเอลมากกว่า สามพัน ลูกนะครับ ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคน จึงต้องมีการปฏิบัติการเพื่อหยุดยั้งกลุ่มฮามาส เรื่องนี้เราต้องมองจากความเป็นจริงก็คือมีการตอบโต้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ฮามาสก็โจมตีอิสราเอล อิสราเอลก็ตอบโต้ แต่ว่าอิสราเอลมาหนักกว่านะครับ ทำให้มีรายงานว่าชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สองร้อย คน ได้รับบาดเจ็บ หนึ่งพันสามร้อยห้า คนนะครับ ในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย อิสราเอลรายงานว่ามีกลุ่มฮามาสรวมอยู่ด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ คน แต่ว่าเรื่องนี้ปาเลสไตน์ไม่ยอมรับนะครับ เหตุการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นแน่นอนว่าหลายฝ่ายเรียกร้องให้หยุดยิง เรื่องนี้ประธานาธิบดีอียิปต์นะครับ อับดุลฟาตาอัลซีซี กล่าวว่าต้องใช้ความพยายามในการเจรจา แต่ก็ยังมีความหวังในการหยุดยิงอยู่นะครับส่วน ยู เอ็น นะครับ โดยเลขาธิการอันโตนิโอ กูเตียเรส เรียกประชุมฉุกเฉินโดยขอร้องให้หยุดความรุนแรงทันทีนะครับ ซึ่งก็ตามคาดได้แหละครับ ทำได้แค่นั้นสำหรับ ยู เอ็น ถ้าเรามองเป็นกลางนะครับ ใครจะหาว่าแอดมินเนี่ยเข้าข้างอิสราเอลก็แล้วแต่นะครับ ปาเลสไตน์ก็มีสิทธิ์ที่จะสู้ตามสิทธิ์ของเขา อิสราเอลก็มีสิทธิ์ตอบโต้ตามสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามกฎของสงคราม ไม่ต้องคิดว่าดินแดนเป็นของใครนะครับ เป็นของผู้ชนะนะครับ ดินแดนตรงนั้นไม่ใช่ของอิสราเอลมาตั้งแต่ทีแรก และแน่นอนว่าไม่ใช่ของปาเลสไตน์มาตั้งแต่ทีแรกเช่นกัน มันเป็นกฎของสงครามนะครับ ก็เหมือนกับไทยเนี่ย เพื่อนบ้านของเราอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ แล้วก็ยิงบั้งไฟมาใส่เรานะครับ เราก็มีสิทธิ์ตอบโต้ด้วยซีซ่าไหมล่ะครับ ปฏิบัติการของอิสราเอลในฉนวนกาซามีชื่อเรียกว่า Guardian of the Walls แปลว่าผู้พิทักษ์กำแพงนะครับ กำแพงในที่นี้หมายถึงกำแพงศักดิ์สิทธิ์ในเยรูซาเล็ม กำแพงนี้สำคัญกับอิสราเอลกับคนยิวมากนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยแถวนั้นเป็นวิหารของชาวยิว แล้วพออาหรับเข้ามาทำสงครามอาหรับชนะนะครับ ได้ครอบครองพื้นที่ แล้วอาหรับก็สร้างมัสยิดทับวิหารของชาวยิว ซึ่งอาหรับก็มีสิทธิ์ทำได้ เพราะว่าเป็นผู้ชนะสงครามนะครับ จะทำอะไรก็ได้เป็นไปตามกฎของสงครามแต่ว่าอาหรับไม่ได้ทำลายกำแพงวิหารทั้งหมดของชาวยิวนะครับ เหลือไว้ให้ด้านหนึ่ง กำแพงด้านนั้นจึงเป็นของเก่าดั้งเดิมของวิหารชาวยิว ซึ่งสำคัญกับชาวยิวมากนะครับ เวลาจะทำพิธีทางศาสนาเนี่ย ชาวยิวจะไปทำที่นั่นข้างกำแพงนั่นแหละครับ โดยมีมัสยิดและก็ชาวปาเลสไตน์มองอยู่ด้านบน การโจมตีอย่างหนักของอิสราเอลโดยใช้เครื่องบินมากกว่า ห้าสิบ ลำนะครับ บ่งบอกว่าอิสราเอลถือโอกาสนี้จัดการฮามาสบอกตรงๆว่าอิสราเอลรอโอกาสนี้มานานแล้วนะครับ หาเหตุไม่ได้สักที พอฮามาสโจมตีปุ๊บเนี่ยเข้าทางอิสราเอลทันทีนะครับ หลังจากที่ส่งสายลับใช้ดาวเทียมสังเกตการ mark จุดชี้เป้าอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไรรู้อยู่แล้วรู้มานานแล้วนะครับ งานนี้ก็แค่บินเข้าไปล็อกเป้าโจมตีให้ราบคาบ ปฏิกิริยาของสหรัฐอเมริกา ทูตของสหรัฐอเมริกาก็เข้าไปหารือกับอิสราเอลตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่สนับสนุนทางทหารแก่อิสราเอลในเรื่องนี้แต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็ยอมรับว่าฮามาสเนี่ยเป็นองค์กรก่อการร้ายนะครับ ทางฮามาสนะครับเขาพยายามสื่อสารผ่านอียิปต์แล้วก็กาตาร์โดยฮามาสนี่ต้องการหยุดยิงนะครับแต่ว่าอิสราเอลไม่ยอมและอิสราเอลต้องการโจมตีสร้างความเสียหายแก่ฮามาสให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจาก บี บี ซี พูดไว้แบบนี้นะครับสรุปก็คืออิสราเอลยังไม่หนำใจต้องการให้ฮามาสเนี่ยเสียหายมากกว่านี้ก่อนที่จะถึงจุดเจรจานะครับเพราะว่าอิสราเอลรู้ว่าอย่างไรก็ต้องถูกกดดันให้เจรจาอยู่แล้วช่วงนี้อิสราเอลต้องเร่งโจมตีให้หนักช่วงชุลมุนนะครับการโจมตีอิสราเอลของฮามาสนะครับทำให้ชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปสิบคนแล้วก็ได้รับความเสียหายบางส่วนของอาคารนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบว่าชาวปาเลสไตน์กับฮามาสเนี่ยจะเสียไปเท่าไหร่การโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอลตอนนี้ทำให้กาซานี่ขาดแคลนเชื้อเพลิงและก็อาหารอย่างหนักนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆยังไม่สามารถส่งเข้าไปได้เหตุผลก็ด้านความปลอดภัยนะครับตอนนี้ความหวังก็คือสหรัฐอเมริกาที่จะมาเจรจากับอิสราเอลได้แต่ว่าสหรัฐอเมริกาก็แสดงออกว่าอิสราเอลเนี่ยมีสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองนะครับแต่ก็รับปากว่าจะหาทางออกให้เร็วที่สุดอันนี้ก็เป็นเรื่องราวระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่อิสราเอลโหมบุกหนักนาทีทองนะครับส่วนฮามาสขอหยุดยิงโดยให้อียิปต์แล้วก็กาตาร์นี่คุยให้นะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นสหรัฐอเมริกาที่จะมาคุยกับอิสราเอลได้มันจบแล้วเรื่องนี้นะครับและมันก็เป็นไปตามกฎของสงครามแล้วก็รอการสรุปตัวเลขความเสียหายอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับจบนะครับเรื่องนี้ว่าไงจิตดี